ใช้ลิ้นยังไงให้แฟนติดใจนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก้อยมาตามคำเรียกร้องของหนุ่มๆหลายคนนะคะ ที่หลังไมค์เข้าไปอยากให้ก้อยพูดเรื่องการใช้ลิ้นนะคะ กับแฟนนะคะ ใช้ยังไงให้แฟนติดใจนะคะ ก่อนที่เราจะทำการใช้ลิ้นกับน้องสาวของเธอนะคะ ก็อยากฝากให้หนุ่มๆทำความสะอาด แปรงฟันบ้วนปากให้สะอาดก่อนนะคะ อย่าให้มีเศษพริกนะคะ เศษผักติดตามร่องฟันนะคะ เพราะว่า น้องสาวนะคะ เป็นจุดที่บอบบางนะคะ ไวต่อการติดเชื้อ ไวต่อความรู้สึกนะคะ ถ้าเรากินข้าว มี พริก มีเศษผักติดไปด้วยนะคะ จะทำให้สาวๆรู้สึกแสบบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้กิจกรรมไม่ราบรื่นนะคะ ฝ่ายสาวๆเองนะคะ ก็ควรจะหมั่นทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดขนให้สั้น ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อการรักษาความสะอาดที่ง่ายนะคะ ลดกลิ่นอับชื้นนะคะ แล้วก็ชวนให้มองนะคะ ชวนให้หน้าเข้าหานะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การที่เราจะเบิร์นน้องสาวเนี่ย ไม่ควรจะตรงปีเข้าไปเลยนะคะ ควรจะ ปลุกกระตุ้นให้เธอตื่นตัวซะก่อนนะคะ โดยการ เลียหน้าขาทั้งสองข้างนะคะ เลียขาอ่อนทั้งสองข้างของเธอนะคะ ให้เธอตื่นตัวก่อน เสร็จแล้วนะคะ ใช้มือสองข้างหวีก ใช้มือสองข้างแหวกกลีบกุหลาบของเธอนะคะ ใช้ปลายลิ้นเลียนะคะ สองข้างสลับไปมานะคะ เสร็จแล้วใช้ปลายลิ้นนะคะ เลียจากปากถ้ำนะคะ จากจุดที่หนึ่ง ขึ้นไปถึงจุด ที่สองนะคะ คือ จุดคริสตอลิสเม็ดชมพู่นะคะ จุดเม็ดชมพู่เนี่ยเป็นจุดที่ไวต่อสัมผัสนะคะทำให้ผู้หญิงไปถึงจุดสุดยอดได้ก็ตรงนี้นะคะ ให้เราใช้ปากจูบเบาๆหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลียให้รอบ เสร็จแล้วก็ใช้ลิ้นตวัด ตวัดขึ้นตวัดลงนะคะ เบาๆรัวๆนะคะ ทำเร็วๆนะคะ แต่ว่าให้ทำแบบแผ่วเบานะคะ ไม่ควรใช้น้ำหนักเยอะ เพราะตรงนี้ ถ้าเราใช้น้ำหนักเยอะตั้งแต่แรกเลย จะทำให้สาวๆเจ็บแล้วก็ ไม่มีความสุขในการใช้ลิ้นของคุณนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็ทำแบบเบาๆนะคะ ทำรัวๆนะคะ สังเกตดูแฟนนะคะ ถ้าแฟนมีอาการเกร็งตัวนะคะ หรือมีเสียงครางเบาๆ ให้คุณ เริ่ม เร่งจังหวะให้เร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มน้ำหนักปลายลิ้นนะคะ แต่อย่าเพิ่มมากนะคะ เพิ่มได้นิดหน่อยนะคะ วิธีการใช้ลิ้นกับน้องสาวเนี่ย เหมาะกับหนุ่มๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มๆที่มีปัญหาการแข็งตัวนะคะ แข็งไม่นานเนี่ย สามารถใช้ลิ้นช่วยได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ